มาดูเข่าเสื่อม นะ จับดูอย่างเงี้ยนะเนี่ย พังผืดเนี่ย ไม่ค่อยมีเนี่ยอันนี้ผิว คูดเลยเนี่ย มันคูดกันแล้วนี่คือเข่าเสื่อมแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ย ขยับได้เลย ถ้ากดเช็คดูได้เลย เนี่ยดูสิรวมหมดแล้ว เนี่ยเห็นไหม ดูโยกหรือตัวแบบเอ็นแบบ ตัวเอ็นมันจะไม่มีแล้วนะ เนี่ยคือเสื่อมเยอะ เนี่ย เข่าเสื่อมนี้มันไม่ใช่ว่าเราสามารถรักษาเข่าเสื่อมได้นะ แต่เราสามารถรักษาพวกที่มันเป็น พังผืดที่มันอักเสบนะเส้นที่มันอักเสบแต่หัวเข่าที่มันเสื่อมแล้วมันรักษาไม่ได้นะเราไม่ใช่รักษาแต่ถ้าเกิดมันเสื่อมแล้วมันอักเสบ มันเดินเจ็บเนี่ยรักษาพอให้ลดปวดอักเสบได้ แต่ทำให้เข่าหายเสื่อมไม่ได้ นะ เพราะเราไม่ใช่ มือหมอเทวดานะ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมมันเจ็บหมดแล้วนะมันชิดกันแล้ว เนี่ย เห็นไหมดังกึกกึกกึกอย่างเนี้ย
ดัง
อย่างเงี้ย
ดังตลอดนะ
มันดังตลอดเพราะว่ามันแห้งแล้วมันเสียวแล้วเจ็บเลยใช่ไหม เดี๋ยวมัน เขาเรียกว่าเข่าเสื่อม
โอ้
เนี่ยมันเอ็นมันย้วยหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดึงรู้สึกว่า มันหลวมแล้วนะเนี่ยดูเอ็นมันไม่ทำงานแล้ว เอ็นไขว้เอ็นไหนก็ไม่ทำงานเนี่ยเข่ารวมหมดละ คือกล้ามเนื้อก็ไม่ทำงานก็เหมือนเข่ามัน เดินแบบโยกเอาเนี่ย
ใช่มันเจ็บมันไปไปแล้ว
เดินโยก มันไปไม่ไหวต้องโยกเอาเขากำลังไม่ทำงานแล้วอักเสบมากจนกล้ามเนื้อไม่ทำงาน
เจ็บเยอะ
บนนี้เจ็บเยอะนะ ถ้าเราจะช่วยพอช่วยได้เราก็ค่อยๆคลายมัน นะคลายจุดแรกคือจุดนี้นะฮะจุดของ เนี่ย ถุงน้ำตัวเนี้ยจะอักเสบมาก ผิวข้อตัวเนี้ยมันจะมีผิวข้อเนี่ย อักเสบตัวเนี้ย กดผิวข้อตรงนี้ได้ เนี่ยกดถุงน้ำเนี่ยค่อยๆกดเนี่ย
อืม
เจ็บไหม
เจ็บ
เนี่ยตัวเนี้ยก็กดเบาๆได้ให้มันเลือดไปเลี้ยงให้พยายามให้เลือดไป
ดังกึ้งเลย
เลี้ยงไอ้ตัวหัวเข่าได้ จุดแรกนะ ก็เนี่ยพยายามกดเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงได้เพราะว่าเป็นกันเยอะ เราเรียกว่าเข่าแห้งอ่ะเข่าเสื่อมมันแห้งเลือดไม่ไปเลี้ยงเราก็พยายามบริหาร ไปบริหารหรือเปล่า
หา
หารสิหารแต่หาร ค่าตรงค่าอะไรเงี้ยมันเป็นบริหารที่ไหน
ไม่มีก็ตรง
เห็นไหมกดไปเจ็บไหม
เจ็บ
มุมนี้นะให้กดลงไป กดแล้วก็จะเดินคล่องหน่อยหนึ่งตรงมุมแรก นะอันนี้นะจุดหนึ่ง จุดที่สองก็คือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดของ ตัวกล้ามเนื้อไอเนี้ยในการทำให้ขาโก่งยืดออกเนี่ย นะ จุดมุมนี้นะเจ็บไหม เนี่ยมันจะเจ็บสองจุดนี่แหละตรงข้ามกันเพราะตรงมุมนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ เกิดกดสองจุดนี้ก่อนจุดได้ประมาณ กดนาทีครึ่ง
ตอนเวลาเดินตอนนี้มันเจ็บเส้นหลัง
มันเก่งตัวนั้นมันจะไปเจ็บเส้นหลังเดี๋ยวเข้าไปกดตัวแฮมสตริง อันนี้เรารักษาหน้าเข่าก่อนเพราะว่า เวลามันเสียดสี ยาวไปถึงตรงเนี้ยทีนี้ก็เป็นนะเนี่ยเจ็บแถวเนี้ยแต่เรากดมุมสองมุมนี่พอแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยจุดเนี้ย ที่เป็นกันเยอะคนนี้นะตรงนี้ก็เป็นแต่วันนี้เรากดแค่สองจุดนี้ เจ็บไหมตรงนี้ เจ็บเหมือนกันเจ็บหมดแหละเพราะเข่าเสื่อมเจ็บทุก1 ศอก 4 จุดเนี่ยเป็นหมดเลยแต่นี่เป็น3 จุด แต่กด2 จุดพอนี่ถ้าเราไม่มีกับเวลาก็กดให้เขา2 จุดนะลองกดดูนะ เราเรียกว่ากดให้เลือดไปเลี้ยง ในหัวเข่า